วันนี้พามอลลี่ พาน้องหมามาเดินนะคะ ตรง park ใกล้ๆ หมู่บ้านนี่แหละค่ะ ใกล้ๆที่บ้านที่เราอยู่เนี่ยนะคะ บรรยากาศดีดี แล้วก็ มีลูกผลไม้ ลูกดอกอ่ะ rosehip พาน้องหมาออกมาเดินออกกำลังกาย ตรงสนามใกล้ๆบ้านเนาะ อู้อากาศเย็นๆวันนี้ บ้านอยู่ ตรงโน้นบ้านจะอยู่บริเวณนั้นนะคะ จะมีเม็ดอ่า เขาเรียกว่า rosehip ลูกสีส้มๆนั่นมันจะเป็นอ่า ลูกของดอก กุหลาบป่าเนาะ แล้วติดพอมันบานดอกเสร็จแล้วมันออก ผลออกมามันจะเป็น rosehip บางคนก็จะไปทำเซรั่มบำรุงผิวก็ได้แล้วก็เอาไปทำ เอาไปทำตากแห้งอบแห้งเป็นชาดื่มก็ได้ หนาว เดินมาทางนี้ดีกว่าหมอ เดินกลับบ้านดีกว่าอากาศเริ่มเย็นๆแล้ว เนี่ย เย็นๆเวลาไป พักนี่มันจะ